พัดมูขอร้องนะมูทนไม่ไหวแล้วมูเหงามูขอร้องอะปล่อยมูไปเถอะ
ทนหน่อยสิที่รัก ทีคุณนอกใจผมอะผมเป็นทนได้เลย เมื่อไหร่คุณจะเลิกโกหกผมสักที คุณก็รู้ว่าผมเป็นโรคหัวใจอะคุณอยากให้ผมหัวใจวายตายหรือไงฮะ
พัดมูบอกแล้วไงว่ามูไม่ได้นอกใจพัดอะพัดปล่อยมูไปเถอะนะมูไม่ไหวแล้วจริงๆอะ
แค่คุยกับคนอื่นอะมันก็ถือว่านอกใจแล้ว ต่อไป คุณห้ามออกจากบ้าน และห้ามคุยกับใครอีก เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วมูเข้าใจแล้ว
ใครมาอีกวะ รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยละ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออาตินะครับ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เป็นวันแรก เป็นเพื่อนบ้านของน้องเองครับ ห้องของพี่อยู่ข้างล่างห้องของน้อง แต่ เพดานห้องพี่มันเปียกอะครับ พี่ก็เลยคิดว่าท่อน้ำห้องของน้องน่าจะมีปัญหา
โทษทีครับ ผมน่าจะขังแฟนผมไว้นานไปหน่อย
แต่พี่ซ่อมได้นะครับ พี่ซ่อมเป็น ให้พี่ลองไปดูในห้องน้ำของน้องไหม
ได้ เชิญ
น้อง ห้องน้ำน้องท่ออุดตันอะ
ขอโทษด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ผมจะโทรหาช่างประปาให้รีบมาซ่อมเลยนะครับ
ไม่เป็นไร พี่ซ่อมได้ พี่ซ่อมเป็น น้องแค่ซื้ออุปกรณ์มาให้พี่ก็พอ
มันจะดีเหรอครับพี่
ไม่เป็นไรจริงๆ
งั้น ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ เย็นนี้พี่ว่างหรือเปล่าครับ อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนไหม
พี่เกรงใจน่ะ อีกอย่างพี่ตัวคนเดียวด้วย ทานข้าวง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่มาซ่อมให้นะ
ขอบคุณมากครับพี่
พรุ่งนี้ทำขนมให้พี่อติ ทำให้อร่อยด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่อติ พอดีว่า ผมเอาโดนัทมาให้นะครับ มุกเขาทำเองกับมือเลยนะครับ
กินให้หมดเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะน้องมุกน้องพัด แฟนน้องพัดเก่งมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย เข้ามาในห้องพี่ก่อนสิ พี่ไม่อยากนั่งกินโดนัทคนเดียวเข้ามาเข้ามา
ยินดีครับ
น้องมุกน้องพัดตามสบายเลยนะ น้องมุกนั่งบนเตียงพี่ก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะ พี่อติ มุกว่า มุกขอเป็นคนเสิร์ฟนะ
น้องมุกไม่เป็นไร น้องมุกกับน้องพัดมาที่ห้องพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง อุ้ย ชิ้นนี้น่าทานมากอ่ะ น้องพัด พี่ยกให้
ขอบคุณครับ
พัด มุกขอกินชิ้นนี้นะ
มุก มุกไดเอทอยู่ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวชิ้นเนี้ยพัดกินเองนะ
อุ้ย คู่น้องพัดกับน้องมุกนี่น่ารักนะเนี่ย
ขอบคุณครับ มุก นี่มันอะไรอ่ะ ผมบอกแล้วใช่ไหม คราวหน้าคราวหลังทำอะไรให้มันระมัดระวังหน่อย ถ้าพี่อติกินเข้าไปทำไง ฮะ
มุกขอโทษ มุกขอโทษนะพัด
ไม่เป็นไร
มุก นี่คุณแอบคุยกับผู้ชายเหรอ
เปล่านะพัด มุกแค่นอนไม่หลับอะมุกก็เลยหาอะไรดูอะ
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ
ไม่ใช่นะพัด
ก็ผมเห็นอยู่อ่ะ
เปล่านะพัด พัดมุกเอ้ย
คุณก็รู้ว่าผมเป็นโรคหัวใจทำไมคุณกล้าทำแบบนี้กับผม
เปล่า พัดอย่าทำมุกเลยนะมุกขอร้องมุกกลัวแล้ว พี่ดีพี่ดี
มุกมีอะไรหรือเปล่า
พี่ดีช่วยมุกด้วยนะ พัดเข้าทำร้ายร่างกายมุกอีกแล้วอะมุกกลัวพี่ดี
พี่อยากช่วยมุกนะ พี่รู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว แต่ตอนนี้พี่ไปซ่อมท่อน้ำให้อ่ะ พี่พยายามหาหลักฐานแล้วล่ะ แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่สามารถมัดตัวน้องพัดได้เลยอ่ะ
มุกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าพัดจะฆ่ามุกวันไหนมุกไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วพี่อาติช่วยมุกหน่อยนะมุกขอร้องแล้วนะพี่อาติ
มุก งั้นมุกอยากกับน้องพัดไหม เดี๋ยวพี่หาทนายดีๆช่วย
อย่าไม่ได้ พัดเขาบอกว่าเขาเป็นโรคหัวใจอะพี่อาติ ถ้ามุกเลิกกับเขาเขาว่าเขาจะหัวใจวายอะมุกทำอย่างนั้นไม่ได้อะ
พี่นึกออกแล้ว มุกเอามือถือน้องพัดมา เอาเบอร์มือถือน้องพัดมา ฮัลโหลน้องพัด พี่อติเองนะ คือ พี่มีข่าวร้ายจะบอกน่ะ น้องมุกเสียชีวิตแล้ว ที่มุกเสียชีวิต เนื่องจากมุกกระโดดน้ำฆ่าตัวตายครับ เชิญคุณ อำลามุกเป็นครั้งสุดท้ายได้เลยนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
มุก มุก พัดขอโทษนะ พัดขอโทษนะที่พัดนิสัยแบบนี้อ่ะ ผิดที่พัดเองอ่ะที่พัดหึงมุกมากจนเกินไปอ่ะ ผิดที่พัดทำร้ายมุกเองอ่ะ พัดไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้นะมุก พัดขอโทษนะ
เพิ่งคิดได้เหรอพัด คิดได้ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วปะ
มุก นี่คุณหลอกผมเหรอ คุณทำแบบนี้กับผมทำไมอะ